วันนี้พี่วันจะมาคุยเรื่องของกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นปี หกห้า แล้วก็ในส่วนของ ข้อทักท้วงของสตงนะคะ หนึ่ง ขึ้นจอแล้วนะคะ ค่ะก็คิดว่าหลายท่านคงจะคุ้นชินกับเรื่องของ ขึ้นไหมคะขึ้นจอไหมพี่เปิ้ลเห็นไหมคะ
เห็นครับพี่วันครับ สไลด์นี้ผมส่งเข้าไปในแชทแล้วนะครับ ผมส่งเข้าไปในแชทครับ
ได้ถ้างั้นพี่บรรยายไปเลยนะคะก็จะเป็นเรื่องของกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นปี หกห้า ขออนุญาตเปิดแมสนะคะจะได้จำหน้าพี่วันได้เนาะตอนลงพื้นที่ <laughs> คิดว่าหลายท่านนะคะก็เป็น ทีมงานเดิมของท้องถิ่นนะคะก็คือทำงานแล้วก็มีความเข้าใจเรื่องของกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นกันดีพอสมควรนะคะอันนี้ก็มาย้ำนิดนึงแล้วก็ จะได้ไปต่อกันในเรื่องของหลักๆวันนี้ก็คือการทำแผนนะคะเพราะว่าช่วงนี้เดือนธันวาแล้วการทำแผนก็ควรจะ เริ่มต้นได้แล้วนะคะอันนี้เป็นสไลด์ให้เห็นภาพรวมว่าสปสช.ทำงานร่วมกับกองทุนท้องถิ่นอะไรบ้างก็จะตอนแรกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเหมือนที่เรียนเมื่อกี้ค่ะตอนนี้เรามีกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพระดับจังหวัดครบทั้งเจ็ดจังหวัดแล้วนะคะวันที่ยี่สิบสองนี้เราจะไปทำ เอ็ม โอ ยู กับอบจ.ที่ตรังนะคะเรื่องของ กองทุนฟื้นฟูระดับจังหวัดนะคะส่วนของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะพัทลุงมีแล้วนะคะสตูลเรียบร้อยแล้วสงขลาก็มีแล้วนะคะก็คิดว่าครบในส่วนของท้องถิ่นจังหวัดนะคะ ในส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นวันนี้เรามาคุยเรื่องกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับพื้นที่หรือว่าท้องถิ่นนะคะ ก็ ซึ่งในพื้นที่เราเนี่ยมีหกร้อยสิบหกแห่งนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งในกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีบางส่วนที่ทำเรื่องของกองทุนการดูแลระยะยาวหรือว่า long term care นะคะซึ่งช่วงบ่ายก็จะเป็นการคุยรายละเอียดของ long term care อีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ก็เห็นภาพรวมก่อนนะคะ ในเรื่องของการทำงานของกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นนะคะก็จะมีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตามมาตรา สี่สิบเจ็ด เรื่องของพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ เป็นการสร้างหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้กับคนไทยนะคะคนในพื้นที่โดยการมีส่วนร่วม นะคะตามความเหมาะสมและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ก็เลยให้มีการตั้งกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นขึ้นมานะคะเพื่ออะไรบ้างเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพการป้องกันโรคการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์และก็การรักษาพยาบาลในระดับปฐมภูมิเชิงรุกที่จำเป็นนะคะต่อสุขภาพและการดำรงชีวิตของประชาชนนะคะ โดยมีองค์กรปกครองส่วนตำบลหรือว่าเทศบาลเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการบริหารจัดการนะคะ เจตนารมณ์ของกองทุนหลักประกันสุขภาพ ท้องถิ่นนะคะก็อันแรกเลยนะคะที่สำคัญเลยนะคะเรามาดูภาพรวมก่อนก็คือสร้างการมีส่วนร่วมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีบทบาทดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่นะคะแล้วก็สนับสนุนให้ประชาชนได้แสดงบทบาทในการพึ่งตนเองด้านสุขภาพนะคะส่งเสริมให้บุคลากรด้านสุขด้านสาธารณสุขในพื้นที่ก็คือรพสตหรือว่าโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ท่านนะคะได้เข้ามาแสดงบทบาทสนับสนุนประชาชนในการดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็มีการส่งเสริมให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเกิดความตระหนักต่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพของประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นในชุมชนเรามีหน่วยงานไหนบ้างมีภาคีไหนบ้างก็ชวนกันมาทำงานเพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือการสร้างเสริมสุขภาพในชุมชนให้เป็นรูปธรรมนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะประชาชนสามารถดูแลสุขภาพได้ด้วยตนเองสร้างกลไกสังคมที่จะต้องเข้ามามีส่วนเข้ามาร่วมกันแก้ปัญหาต่างๆที่มีผลต่อสุขภาพให้ลุล่วงนะคะอันนี้จากเจตนารมณ์ทั้งหลายเดี๋ยวก็จะเชื่อมโยงไปถึงการทำแผนของพวกเรานะคะเพราะว่านี่เป็นเจตนารมณ์ของกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นนะคะเราก็เอาเจตนารมณ์เหล่านี้ไปในเรื่องของการจัดการปัญหาสุขภาพในพื้นที่ของเราต่อไปอย่างเป็นรูปธรรมนะคะค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเห็นว่าการมีกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นแล้วเนี่ยเราจะ บริหารเงินยังไงเอาเงินมาจากไหนนะคะเงินก็มาจากสปสชสนับสนุนให้กับประชากรที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆนะคะสี่สิบห้าบาทต่อประชากรก็ดูว่าท้องถิ่นของท่านมีประชากรกี่คนก็คูณสี่สิบห้าบาทไปอันนี้ก็จะเป็นเงินตั้งต้นจากสปสชนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จากการสมทบของท้องถิ่นเองนะคะก็ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของรายได้นะคะตามสัดส่วนรายได้ซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้เห็นว่าเช่นว่าท้องถิ่นที่มีรายได้ต่ำกว่าหกล้านบาทก็สะสมเอ้ยสมทบไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบนะคะถ้ามีหกล้านถึงยี่สิบล้านก็สมทบไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบแล้วก็สูงกว่ายี่สิบล้านก็สมทบไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบอันนี้นะคะก็คิดว่าหลายๆท่านก็คงจะทราบกันอยู่นะคะพอได้เงินมาแล้วเนี่ย พอได้เงินมาแล้วนะคะจากสปสชด้วยจากท้องถิ่นด้วยก็รวมกันเป็นสีเขียวก็คือกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นในพื้นที่การจะใช้เงินนี้นะคะใช้ได้โดยวิธีไหนก็ต้องมีการทำโครงการนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่าเราจะทำโครงการโดยใช้เงินกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นเนี่ย อย่างไรบ้างนะคะแล้วก็บริหารเงินโดยคณะกรรมการนะคะซึ่งคิดว่าหลายๆที่น่าจะมี การแต่งตั้งคณะกรรมการเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวท่านนายกได้รับ การรับรองเสร็จเรียบร้อยก็คงจะมีการเปิดสภาในเรื่องของการประชุมได้ อย่างสมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็การบริหารจัดการให้ยึดประกาศสปสช.พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเป็นสำคัญนะคะก็คือตัวนี้เป็นตัวดำเนินการนะคะแล้วมีการสนับสนุนการส่งเสริมการจัดบริการสาธารณสุขของหน่วยบริการสถานบริการหน่วยงานสาธารณสุขหน่วยงานอื่นที่อยู่ในชุมชนนะคะหรือว่ากลุ่มองค์กรกลุ่มบุคคลเพื่อให้ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้นะคะแล้วก็ให้กลุ่มบุคคลสามารถเข้ามาในเรื่องของของงบประมาณในเรื่องของการจัด กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคหรือว่าการบริการเชิงรุกในพื้นที่ได้นะคะ ค่ะอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมเนาะ ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะ ก็จะมีหน่วยบริการสถานบริการนะคะ หน่วยงานสาธารณสุขนะคะหน่วยงานอื่นนะคะแล้วก็องค์กรหรือกลุ่ม บุคคลก็สามารถเสนอโครงการเข้ามาขอรับทุนได้นะคะคณะกรรมการคณะกรรมการกองทุนนะคะก็จะต้องมีการพิจารณาและก็อนุมัติแผนงานโครงการดังกล่าวนะคะแล้วก็มีการทำข้อตกทำ ที โอ อาร์ ระหว่างท้องถิ่นแล้วก็ผู้รับทุนนะคะมีการโอนเงินอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของการใช้จ่ายเงินกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นนะคะแล้ว วันนี้คิดว่าน่าจะเห็นกระบวนการทั้งหมดของการใช้เงินกองทุนสุขภาพท้องถิ่นของหน่วยงานของท่านนะคะ นี่เป็นเรื่องของเงินนะคะเพราะฉะนั้นกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นที่อยู่ในมือท่านตอนนี้ทุกท่านทราบแล้วนะคะว่าเงิน ในที่เราจะบริหารเนี่ยมีวงเงินอยู่เท่าไหร่นะคะใช้ในกิจกรรมอะไรบ้างก็จะเห็นเป็นภาพเอาดูตามภาพก็จะได้เข้าใจง่ายนะคะเพราะฉะนั้นชุมชนเราเนี่ยปัญหาสุขภาพมีเยอะแยะมากมายการไปจัดการปัญหาสุขภาพในชุมชนนะคะโดยใช้กองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นเป็นสิ่งที่ จำเป็นและเราสามารถทำได้ง่ายๆนะคะ ลองหันไปดูรอบตัวเนาะปัญหาในชุมชนของเรามีเรื่องของเหล้าไหมมีเรื่องของบุหรี่ไหมมีเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่าไอ้ตรงนี้กองทุนสามารถเอาไปจัดการเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพการป้องกันได้นะคะในเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆมีกลุ่มวัยต่างๆที่เราจะต้องเข้าไปดูแลนะคะเช่นว่าเด็ก ตั้งแต่เด็กเล็กศูนย์ถึงห้าปีนะคะ กลุ่มวัยรุ่นมีปัญหาสุขภาพอะไรแล้วก็ไปจนวัยต่างๆจนถึงผู้สูงอายุหรือว่าคนที่เสียชีวิตเพราะฉะนั้นกองทุนนี้สามารถเข้าไปจัดการกิจกรรมต่างๆได้นะคะรวมทั้งการจัดการสิ่งแวดล้อมให้ให้ ให้เอื้อต่อการทำงานหรือว่าการอยู่กันในชุมชนอย่างสงบสุขนะคะ เงินกองทุนนิดนึงนะคะว่าใช้ ในเรื่องของการสนับสนุนต่างๆเมื่อกี้ตามกิจกรรมที่ ให้เห็นเป็นตัวอย่างว่าทั้งส่งเสริมป้องกันนะคะและก็การรักษาเชิงรุกนะคะเราสามารถเข้าไปใช้เงินตรงนี้สนับสนุนได้นะคะ เงินกองทุนนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ ใช้สนับสนุนการใช้จ่ายตามแผนงานโครงการเหมือนที่พี่วันแจ้งเมื่อกี้นะคะก็สนับสนุนให้ใครบ้างข้อที่หนึ่งก็จะมีข้อสิบเป็นตามประกาศของอ่า ประกาศกองทุนนะคะตามพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะการใช้เงินกองทุนข้อที่สิบวงเล็บหนึ่งเนี่ยก็ใช้สนับสนุนและส่งเสริมการจัดบริการสาธารณสุขให้กับหน่วยงานสาธารณสุขก็คือรพสตหรือว่าโรงพยาบาลนะคะเราสามารถให้ตรงส่วนนี้ได้วงเล็บสองก็จะเป็นสนับสนุนให้กับกลุ่มองค์กรหรือว่ากลุ่มประชาชนหรือว่าหน่วยงานอื่นนะคะวงเล็บสามเนี่ยก็จะเป็นศูนย์เด็กเล็กศูนย์ผู้สูงอายุต่างๆนะคะ ศูนย์ผู้พิการหรือการฟื้นฟูสุขภาพในชุมชนนะคะวงเล็บสี่เป็นเรื่องของการบริหารจัดการของท้องถิ่นก็ไม่เกินร้อยละสิบห้าวงเล็บห้าเป็นกรณีของการเกิดโรคระบาดหรือว่าภัยพิบัติในพื้นที่นะคะซึ่งตรงส่วนนี้สามารถในเรื่องของการจัดหาครุภัณฑ์มาได้นะคะวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อโครงการนะคะในวงเล็บหนึ่งวงเล็บสามแล้วก็วงเล็บห้านะคะผ่านนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นไทม์ไลน์ของการบริหารกองทุนนะคะก็ช่วงไตรมาสแรกตอนนี้คิดว่าหลายที่น่าจะมีการทำแผนสุขภาพของตำบลกันเรียบร้อยแล้วบางที่ยังไม่ได้ทำก็ควรจะให้เสร็จสิ้นในไตรมาสแรกนะคะทำแผน สุขภาพตำบลแผนการเงินทั้งรายรับรายจ่ายแล้วก็ทำโครงการบริหารของกองทุนก็คือเมื่อกี้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สรุปรายงานผลการดำเนินงานของปีที่ผ่านมาน่าจะเรียบร้อยกันแล้วนะคะแล้วก็รับรองรายงานการเงินของปีที่ผ่านมาด้วยนะคะแล้วก็น่าจะมีการประชุมคณะกรรมการเพื่ออนุมัติโครงการกันบ้างแล้วนะคะสำหรับในบางที่นะอันนี้เป็นไทม์ไลน์คร่าวๆนะคะเพราะฉะนั้นไตรมาสหนึ่งเนี่ยเป็นไตรมาสที่สำคัญของการเริ่มต้นนะคะแผนทุกอย่างแผนงานโครงการน่าจะครบถ้วนสมบูรณ์นะคะวันนี้เราอยู่วันที่สิบสี่นะ อีกสองอาทิตย์นะคะเดี๋ยวประชุมวันนี้เสร็จอาทิตย์หน้าน่าจะ เห็นชัดเจนนะคะเรื่องของแผนกองทุนของหน่วยที่เข้าประชุมวันนี้นะคะค่ะส่วนไทม์ไลน์อื่นๆก็จะมีกิจกรรมตามนี้นะคะในเรื่องของการทำงานของกองทุนเนาะ ก่อนที่จะไปทำแผนสุขภาพนะคะแล้วก็ก่อนที่จะไปทำเขียนแผนงานโครงการพี่วันอยากให้ดูตรงส่วนนี้นิดนึงนะคะเรื่องของการ บริหารงบประมาณของกองทุนนะคะก็จะมีเอ่อ อยากให้พวกเราไปดูเรื่องของปัญหาสุขภาพของคนในชุมชนนะคะเหมือนเมื่อกี้ที่คุยกันแล้วล่ะที่เป็นรูปภาพให้เห็นนะคะปัญหาสุขภาพของคนในชุมชนปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาเกิดจากอะไรนะคะแล้วก็มีความเสี่ยงมีพฤติกรรมที่แปลกๆไหมมีสิ่งแวดล้อมอะไรที่ไม่เอื้อต่อการดำรงชีวิตหรือว่าการใช้ชีวิตของประชาชนนะคะการประกอบอาชีพอะไรต่างๆตรงนี้นะคะนำมาเป็นข้อมูลในเรื่องของการทำแผนการจัดการปัญหาในพื้นที่ได้นะคะควรจะให้มองทุกมิตินะคะแล้วก็มองในกลุ่มต่างๆด้วยอันนี้เป็นตัวอย่างที่ในโครงการของกองทุนนะคะเวลาเราทำเนี่ยอยากให้มอง กลุ่มวัยต่างๆให้ครบถ้วนสมบูรณ์ด้วยว่าในชุมชนของเราในกองทุนของเราเนี่ยมีเด็กเล็กเด็กวัยก่อนเรียนมากน้อยแค่ไหนเด็กเหล่านี้มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างนะคะอยากที่จะให้มองแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็มาช่วยกันจัดการเพื่อให้ถ้าเด็กสุขภาพดีมีพัฒนาการสมวัยมี สุขภาพที่แข็งแรงนะคะก็ตรงนี้ก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตนะคะก็ควรจะเริ่มตั้งแต่กลุ่มเด็กก่อนเนาะเด็กเล็กเด็กวัยเรียนนะคะเยาวชนกลุ่มวัยทำงานกลุ่มผู้สูงอายุนะคะหญิงตั้งครรภ์และหญิงหลังคลอดนะคะถ้าแม่สุขภาพดีไม่ซีดไม่อะไรลูกก็ออกมาแข็งแรงแล้วก็เติบโตได้อย่างสมบูรณ์นะคะกลุ่มผู้ป่วยเรื้อรังกลุ่มคนพิการนะคะแล้วก็กลุ่มประชาชนทั่วไปรวมทั้งสิ่งแวดล้อมต่างๆนอกจากดูกลุ่มวัยแล้วดูสิ่งแวดล้อมดูปัญหาสุขภาพของชุมชนแล้วก็รวมมาทั้งหมดมาวิเคราะห์แล้วก็ทำเป็นแผนสุขภาพนะคะแผนการจัดการปัญหาของในพื้นที่นะคะอันนี้ก็อยากให้ มองในภาพรวมของพื้นที่แล้วถึงจะจัดการปัญหาสุขภาพในชุมชนได้อย่างถูกต้องและก็ตรงประเด็นนะคะอีกข้อหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือปัญหาสุขภาพของ ของพื้นที่เรานะคะให้มองวิเคราะห์ดูอันนี้เป็นของเขาเรียกว่า Health Need Assessment ก็คือ วิเคราะห์ปัญหาสุขภาพในเขตสิบสองสงขลานะคะเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างเนี่ยนะคะเราพบเรื่องอะไรบ้างความไม่ครบถ้วนของการได้รับวัคซีนในเด็ก อายุห้าปีนะคะเรื่องของภาวะโลหิตจางในหญิงตั้งครรภ์เรื่องของภาวะซึมเศร้าเรื่องพัฒนาการเด็กและก็ลดอัตราการสูบบุหรี่นะคะซึ่งอยากให้ตรงเนี้ยกองทุนพิจารณาในเรื่องของ Health Need เป็นอันดับต้นๆนะคะที่เป็นปัญหาสุขภาพของเขตด้วยนะคะและอีกส่วนหนึ่งมันจะมีข้อมูลด้านขวามือนะคะที่พี่วันไฮไลท์ให้เห็นนะคะเป็นเรื่องของอ่าเป็นข้อมูลการเข้าถึงบริการของสาธารณสุขนะคะมาจาก เอช ดี ซี ของกระทรวงสาธารณสุขเนาะซึ่งตรงนี้เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้เลยมันจะมีตัวรายงานที่บอกเรื่องของการเข้าถึงบริการเช่นประชากรวัยสามสิบห้าปีขึ้นไปได้รับการคัดกรองความเสี่ยงอันนี้เราสามารถดูข้อมูลรายรายพื้นที่ได้นะคะก็ดูแล้วก็ไปดูรายละเอียดตรงส่วนนี้เนาะตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่จะใช้ในเรื่องของการทำแผนสุขภาพในพื้นที่นะคะค่ะ มีอินพุตให้แล้วคิดว่าการทำแผนก็น่าจะ มีประสิทธิภาพและก็ตรงกับประเด็นปัญหาในพื้นที่นะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะที่จะแจ้งว่า ก่อนที่จะไปทำแผนมันมีข้อพึงระวังจากหน่วยตรวจสอบนะคะเราเนี่ยที่ผ่านมามีทั้งปปชมาตรวจสอบการทำงานของกองทุนมีสตงได้ลงพื้นที่ไปตรวจการใช้จ่ายเงินกองทุนพี่วันก็เลยจะเล่าตรงนี้ให้ฟังนะคะแล้วก็เราจะได้เอาไปพึงระวังกับการทำงานในพื้นที่เนาะก็จะมีตั้งแต่ ที่เขาเจอนะคะก็บอกว่าหน่วยงานรับทุนเนี่ยโครงการไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของกองทุนนะ นะคะแล้วก็ทำเกินขอบเขตนะคะเช่นบทบาทอสมไม่ควรจะไปคัดกรองนะไม่ควรจะเขียนโครงการคัดกรองนะคะแต่จะทำร่วมกับรพสตหรือว่าหน่วยบริการในพื้นที่ได้นะคะรพสตเอ้ยอสมไม่ควรจะไปฟื้นฟูคนพิการเพราะฉะนั้นบทบาทของ อ่าของเหล่านี้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะแต่บทบาทวันก่อนก็มีคนถามว่าเรื่องของโควิดอสมเขียนโครงการไปคัดไปตรวจ เอ ที เค ไปซื้อ เอ ที เค คัดกรองได้ไหมเราก็บอกว่าจริงๆแล้วควรจะทำร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะควรจะเป็นหน่วยงานของสาธารณสุขเป็นคนเขียนโครงการตรงนี้มากกว่าเนาะอันนี้ก็ให้เห็นว่าหน่วยงานรับทุนรับโครงการไม่ตรงบางทีก็ทำเกินขอบเขตนะคะกรรมการหรือว่าคนที่เข้าร่วมประชุมวันนี้นะคะก็อาจจะช่วยกันดูว่าโครงการเหล่านี้ขอโดยใครนะคะจะได้ทำให้ถูกต้องนะคะอันนึงก็จะเป็นการกระบวนการพิจารณาอนุมัติของคณะกรรมการนะคะก็นายกอบทให้เบิกเงินโดยไม่ประชุมคณะกรรมการอันนี้ก็ ไม่ถูกต้องตามระเบียบนะคะประชุมคณะกรรมการองค์ประชุมไม่ครบนะคะแต่ว่าอีกข้อหนึ่งก็จะเป็นปลัดหรือเลขามีการวินิจฉัยโครงการเองว่าผ่านหรือไม่ผ่านโดยไม่เข้าที่ประชุมกรรมการนะคะอันนี้ก็ไม่ควรทำนะคะ ในส่วนของ ใช้จ่ายเงินตามโครงการก็จะพบว่าเจ้าหน้าที่อบทมีการทุจริตทำโครงการปลอมเบิกจ่ายเงินเอาไปใช้ส่วนตัวนะคะแล้วก็ไม่บริหารกองทุนนิ่งเฉยทำให้เงินสะสมเกินสองเท่านะคะ ก็ไม่สมทบเงินเข้ากองทุนนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เขาเจอเนาะเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่เองนะคะก็ฝากด้วยนะคะตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญเราอยู่ในระบบแล้วก็อย่าให้มาเสียชื่อกับเรื่อง เล็กๆนะคะแต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนตรวจสอบเนาะชื่อเสียงหน้าที่การงานของเราก็จะเสียหายไปด้วยนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็ไม่เบิกค่าตอบแทนประชุมให้กรรมการนะคะ ก็แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่มาช่วยงานด้วยนะคะ ส่วนหน่วยของที่มารับทุนเองก็นำเงินไปใช้ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์นะคะเบิกเงินซ้ำซ้อนซื้อของไม่ตรงกับคุณสมบัติมีผลประโยชน์ร่วมกับเครือญาตินะคะไม่ส่งรายงานแล้วก็เอกสารการเงินตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะต้องพึงระวังด้วยนะคะ อีกอันหนึ่งที่ปีนี้นะปีหก หกสี่นะคะที่ทีมของกองทุนนะทีมของคุณสมชายพี่วันแล้วก็ทีมของสปสชได้ลงไปพื้นที่นะคะแล้วก็จากการดูข้อมูลข้อทักท้วงของสตงด้วยแล้วก็สรุปมาเป็นประเด็นหลักๆก็คือที่ว่าไม่สอดคล้องตามประกาศนะคะก็จะเป็นข้อที่หนึ่งการสมทบเงินของสปสชและอปทตามประกาศข้อเจ็ดนะก็คือประกาศอ้างอย่างนี้แต่ว่าเราพบว่า หน่วยสปสชไม่ได้สมทบให้อปทเนื่องจากอะไรมีเงินเหลือเกินก็ไม่ได้ทำแผนงานโครงการนะคะหน่วยงานไหนถ้ามีเงินเหลือเกินไม่ได้รับเงินปีหกห้านะคะฝากด้วยนะคะไปเร่งรัดติดตามแผนงานโครงการปีที่ผ่านมาพร้อมทบทวนกิจกรรมการดำเนินงานนะคะแล้วก็ปรับแผนการใช้จ่ายซะนะคะก็ไม่ทันไตรมาสหนึ่งจะสิ้นแล้วก็ขอสักมกราก็ให้รีบเร่งดำเนินการนะคะอันที่สองก็ ในส่วนนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานที่รับงบนะคะก็ให้เร่งทำแผนงานโครงการทำกิจกรรมให้ครบถ้วนถ้าใครยังไม่มารับเงินปีนี้ก็ยังทันอยู่รับพร้อมปีหกสี่คู่หกห้าไปเลยนะคะใช้เงิน เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะข้อสองนะคะที่เราเจอก็คือการสนับสนุนเงินนะคะตามประกาศเนาะการสนับสนุนเงินให้ผู้รับทุนตามประกาศข้อสิบที่วงเล็บต่างๆเมื่อกี้ค่ะการสนับสนุนโครงการไม่ครอบคลุมตามหน่วยงานรับทุนนะคะซึ่งสตงเขาก็ทักมาว่าจริงๆแล้วหน่วยงานรับทุนตามประเภทต่างๆเมื่อกี้เขาจะเจอว่าศูนย์เด็กเล็กต่างๆจะไม่ได้รับ เงินที่ผ่านมาก็ท้องถิ่นก็ให้ข้อมูลว่าจริงๆแล้วมันเรื่องโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เขาไม่มาเสนอรับทุนแต่ว่าสตงเขาก็บอกว่ายังไงก็ควรจะให้เขามารับด้วยนะคะประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึงหรือว่าเรามีกิจกรรมให้เขาเห็นว่าเราได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนแล้วแต่ว่าเขามีข้อจำกัดจริงๆอันนี้ก็ควรจะบันทึกไว้ตรงตรงรายงานหรือว่าตรงไหนก็ได้นะคะให้มันเห็นว่าเรามีการดำเนินการครบถ้วนตามประกาศนะคะ ต่อไปก็ตามประกาศข้อสิบเหมือนกันที่เขาพบก็คือการทำโครงการไม่ได้ระบุรายละเอียดสิ่งที่สำคัญนะคะเดี๋ยวตอนเขียนโครงการก็จะลืมเอาประเด็นเหล่านี้ไปใช้นะคะไปปรับใช้นะกลุ่มเป้าหมายไม่เขียนพอกลุ่มเป้าหมายไม่ระบุจำนวนเนี่ยทำให้การคำนวณงบประมาณเนี่ยมันมันอาจจะไม่ตรงตามความเป็นจริงก็ได้นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการจัดประชุมอบรมเอกสารไม่ถูกต้อง นะก็คือมีการจ่ายค่าตอบแทนและการเบิกเงินเกินจริงนะคะเกินตามกำหนดการกำหนดการเขียนวิทยากรหนึ่งชั่วโมงแต่ไปเบิกเกินเลทจริงๆนะคะบางครั้งไม่มีกำหนดการให้เขาตรวจสอบนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยฝากด้วยว่าเวลาเรา ประสานงานให้หน่วยงานรับทุนไปแล้วเนี่ยเรื่องของการเขียนกำหนดการเรื่องของกิจกรรมต่างๆควรระบุให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งในเรื่องของการจัดประชุมเนาะใบสำคัญรับเงินไม่ระบุวันที่นะคะให้เขียนกิจกรรมว่าเป็นการจัดประชุมเรื่องอะไรหรือว่าเป็นค่าตอบแทนใครนะคะ แล้วก็เรื่องของบิลเงินสดนะคะก็ มีการขีดมีการ ขีดค่านะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ด้านขวามือก็การเขียนประกาศก็ให้ยึดตาม หลักการที่สำคัญนะคะเพราะด้านขวามือก็เป็นข้อเสนอแนะเนาะว่าเราควรจะทำยังไงให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะก็จะเห็นรายละเอียดเหล่านี้เนาะ ไปปรับใช้นะคะ นะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการจ่ายเงินนะคะการจ่ายเงินให้กับหน่วยบริการสถานบริการหรือว่าหน่วยงานที่เป็นผู้รับทุนนะคะ ต้องพบว่ามีการจ่ายเงินให้กับบุคคลที่ไม่ใช่หัวหน้าหน่วยงานและก็ไม่มีหนังสือมอบอำนาจรับเงินจากหน่วยงานนะคะซึ่งตรงนี้ก็ ก็เขาบอกว่าผิดตามประกาศนะคะข้อที่สองการจ่ายเงินให้หน่วยงานพบมีการใช้ใบสำคัญรับเงินแทนใบเสร็จรับเงินเช่นหน่วยงานถ้าเป็นรพสตหรือว่าเป็นหน่วยงานต่างๆส่วนใหญ่ก็จะมีใบเสร็จรับเงินของเขาอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราไปใช้ใบสำคัญรับเงินแทนเนี่ยเขาก็โดนทักมานะคะว่าควรจะใช้ใบเสร็จรับเงินของหน่วยงานนั้นๆนะคะข้อสามการจ่ายเงินให้กับองค์กรหรือกลุ่มประชาชนพบมีการรับเงินลงนามเพียงคนเดียวนะคะซึ่งตามประกาศเนี่ยก็อย่างน้อยสองคนนะคะก็อย่าลืมนะคะดูให้ละเอียดรอบคอบนิดนึงเนาะข้อที่สี่ผู้รับเงินที่เป็นองค์กรหรือกลุ่มประชาชนให้ใช้ใบสำคัญพบว่ามีการใช้ใบสำคัญรับเงินที่มีโลโก้ของกองทุนซึ่ง ประชาชนหรือว่ากลุ่มองค์กรเหล่านี้เขาไม่ได้สังกัดกองทุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใช้ใบสำคัญรับเงินเปล่านะคะค่ะ เขาย้ำว่าให้ทำงานทุกอย่างก็ให้อ้างอิงตามประกาศปีหกหนึ่งเป็นสำคัญเนาะแล้วก็ไปดูแนบท้ายประกาศนะคะก็จะ เราจะช่วยลดความผิดพลาดตรงนี้ได้นะคะ ลำดับต่อไปเรื่องของการตรวจรับผลงานนะคะก็เขาพบว่าการตรวจรับผลงานไม่ได้ตรวจสอบผลงานก่อนเบิกจ่ายเช่นว่าเขาจะทำกี่รายเนี่ยเวลาเราตรวจรับเราก็เซ็นเลยบางทีเราไม่ได้ดูรายละเอียดนะคะซึ่งคิดว่าทุกที่เนี่ยมีกรรมการ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับผลงานอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นกรรมการตรงนี้ก่อนที่จะเซ็นชื่อดูรายละเอียดนิดนึงนะคะควรจะมีทีมสรุปให้เห็นว่า ผลงานนี้ทำเรื่องอะไรกลุ่มเป้าหมายอะไรแล้วก็มีผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะกรรมการก็จะได้รับทราบแล้วก็เซ็นตรวจรับนะคะข้อที่สองตรวจสอบผลงานก่อนเบิกจ่ายทุกครั้งนะคะก่อนคนที่มีนำหน้าที่เรื่องของการจ่ายเงินก็ฝากดูนิดนึงว่าผลงานครบหรือเปล่ากรรมการเซ็นมาแล้วแต่จริงๆผลงานยังไม่มีก็ได้นะคะก็ช่วยกันทุกขั้นตอนก็จะได้สมบูรณ์นะคะลำดับที่สามการรายงานสรุปผลความสำเร็จโครงการเมื่อสิ้นปีก็บางที่ก็ยังไม่ส่งมานะคะก็ฝากทั้งกระบวนการเนาะเวลาทำแผนงานโครงการแล้วให้มีในเรื่องของการตรวจรับผลงานการเบิกจ่ายโดยที่การตรวจสอบผลงานซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทวงรายงานนะคะถ้าเขาไม่ส่งก็มีขั้นตอนการทวงหรือว่ามีการสรุปภาพรวมให้คณะกรรมการเห็นว่าเรามีเรื่องของ โครงการที่รับไปกี่โครงตอนนี้สำเร็จแล้วกี่โครงนะคะพอสิ้นปีหกสี่เนี่ยก่อนจะประชุมรอบหน้าก็ได้รอบธันวานี้นะคะหรือว่ามกรานี้นะคะสรุปผลงานปีหกสี่นำเข้าเสนอที่ประชุมกรรมการนะคะแล้วก็ จะได้มีในเรื่องของ นำเป็นรายงานเข้าที่ประชุมนะคะจะได้รู้ว่าโครงไหนที่ยังค้างอยู่มติกรรมการเห็นชอบยังไงก็จะได้บันทึกให้ครบถ้วนนะคะ ที่สี่นะคะที่เกี่ยวกับประกาศเนาะก็การบันทึกรายงานการประชุมเขาบอกว่ามีการสนับสนุนโครงการแต่ไม่พบในรายละเอียดการประชุมนะคะรายงานการประชุมไม่ระบุรายละเอียดโครงการบางทีมีแต่ชื่ออย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งบางที่เขาก็บอกว่าเขาแนบไว้นะมีเป็นเอกสารผนวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะในรายงานก็ควรจะมีตัวนี้แนบให้เขาเห็นด้วยนะคะในรายงานการประชุมเนาะบอกว่าเอกสาร อ่าที่เป็นเกี่ยวกับโครงการเนี่ยก็แนบอยู่ด้านหลังนะคะแต่ตัวในเนื้อรายงานเราอาจจะเขียนแบบสรุปก็ได้นะคะค่ะ
Recording in progress.
แล้วก็การบันทึกรายงานไม่มีผลมติการพิจารณาอนุมัติของกรรมการซึ่งต้องระบุว่าอนุมัติกี่เสียงไม่อนุมัติกี่เสียงด้วยอันนี้ที่เขาทักมานะคะแต่ว่า คนบอกว่าผมไม่ได้อนุมัติแต่ก็ไปอ้างอิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราสามารถเขียนรายงานให้ครอบคลุมตรงนี้ได้เนาะ ก็ ข้อเสนอแนะของเรานะคะก็ข้อที่หนึ่งควรกำหนดผู้รับผิดชอบก็คือทีมเลขาบันทึกรายงานการประชุมให้ครบถ้วนแล้วก็ควรมีวาระประจำที่จะต้องเข้า นะแล้วก็เป็นแผนทั้งปีตั้งแต่การเงินแผนงานโครงการแล้วก็ผลการพิจารณาทั้งหมดเลยนะคะและให้เขียนไว้นะคะ ที่สองก็มติสั่งการควรมีการมอบหมายชัดเจนเช่นมติมอบใครมติเห็นชอบเรื่องอะไรด้วยกี่เสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเอกฉันท์หรือว่ายังไงก็ระบุนิดนึงนะคะก็จะกันทีมทำงานได้นะคะ ไปนะคะ ตามประกาศก็เป็นเรื่องของแผนการเงินก็ยังไม่มีที่ไม่สอดคล้องไม่มีการอนุมัติแผนการเงินวันนี้เรามาคุยเรื่องทำแผนการเงินคิดว่าหลังจากวันนี้เสร็จน่าจะมีแผนการเงินในของทุกท้องที่นะคะทุกท้องถิ่นนะคะแล้วก็มีการนำเข้าที่ประชุมแล้วก็ให้มีการอนุมัติอย่างเป็นทางการในวาระการประชุมต่อไปนะคะ ข้อที่หกนะคะตามประกาศก็เป็นรายงานการเงินนะคะก็ให้มีสิ้นปีงบประมาณเนาะมีการจัดทำรายงานการเงินในระบบนะคะเราบอกว่ามีการทำจัด มีท้องถิ่นมีการจัดทำรายงานการเงินในระบบก็คือในโปรแกรมเนาะแต่ไม่มีในรายงานการประชุมเพื่อให้คณะกรรมการเห็นชอบหรือว่าตรวจสอบนะคะตรงนี้อย่าลืมนะคะ ให้ครบถ้วนเนาะ ต้องให้กรรมการรับรองด้วยนะคะต่อไปก็ไม่พบการส่งหลักฐานการส่งรายงานการเงินภายในเดือนธันวาให้สปสช.ตรวจสอบภายในเดือนนี้แล้วนะคะ ฝากนิดนึงนะ ต่อไปก็การเบิกจ่ายเงินแล้วก็การสรุปโครงการเอกสารไม่สัมพันธ์กับรายละเอียดโครงการนะคะก็เราเสนอว่าควรจะมี checklist การตรวจสอบผลงานโครงการนะคะเช่นว่าชื่อเรื่องเพื่อที่จะให้กรรมการเขาได้ติ๊กง่ายๆว่าเออในเรื่องของการตรวจสอบแผนงานโครงการต่างๆเนี่ยถ้ามี checklist ตั้งแต่ชื่อเรื่องที่มาวัตถุประสงค์กลุ่มเป้าหมายกิจกรรมตัวชี้วัดประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับแล้วก็สรุปผลการดำเนินงานเวลาเขาส่งงานมาให้ในท้องถิ่นเนี่ยค่ะเวลาส่งงานมากรรมการก็จะได้ตรวจง่ายเราก็จะได้ดูว่างานนี้ครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่าด้วยนะคะก็จะได้ทำที่เป็นระบบมากขึ้นนะคะ ไปก็จะเป็นเงินคงเหลือในบัญชีไม่ตรงกับในระบบอิเล็กทรอนิกส์เราไปเจอว่าบางที่เนี่ยเงินในบัญชีที่กองทุนถืออยู่มีการเบิกจ่ายกันนะคะไม่ตรงกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็คือตามโปรแกรมที่ที่ที่ของเขตสิบสองนะคะสตงเขาจะดูทั้งหมดนะคะทั้งบัญชีมาดูเปิดดู รายละเอียดทั้งหมดแล้วก็มาเปิดดูโปรแกรมว่าตัวเลขมันต่างกันยังไงมันหายไปไหนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญนะคะก็ฝากด้วยนะคะเรามองในเรื่องของการทุจริตนะจริงๆเราไม่ได้มีเจตนาแต่เราอาจจะ พลาดไปนิดนึงลืมบันทึกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้คนอื่นที่เขามาตรวจสอบเนี่ยเขามองในเชิงลบนะคะทำให้เราเสียหายด้วยนะคะเสียหายในภาพรวมของท้องถิ่นนะคะก็ให้มีการทวนสอบบัญชีแล้วก็ปรับให้เป็นปัจจุบันทุกครั้งที่มีการเบิกจ่ายเงินนะคะควรให้มีระบบตรวจสอบภายในเพื่อความเพื่อตรวจความถูกต้องลดความผิดพลาดและก็สร้างความน่าเชื่อถือของรายงานการเงินนะคะของกองทุนนะคะแล้วก็เพิ่มความโปร่งใสและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับกองทุนค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญนะคะค่ะสำหรับเซสชันนี้ก็ จบการนำเสนอนะคะมีประเด็นคำถามอะไรก็ถามผ่านแชทได้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ